สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับนะฮะคอฟุตบอลและสายนักลงทุนทุกๆท่านเลยนะฮะวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์เจาะลึกแนวทางฟุตบอลไปผมครับตี๋ฟรีคิกแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะสำหรับพี่ๆคนที่อยู่ในครอบครัวของเราเมื่อวานนี้ครับถึงแม้ว่าตัวหน้าช่องที่ผมไม่ได้วางไว้ให้แต่ในครอบครัวของเราครับก็ยังมีวางแนวทางไว้ให้ตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเดิมครับไม่ว่าเป็นตัวนี้ตัวการันตีครับบอลสดหรือบอลช่วงกลางที่วางไว้ให้เนี่ยก็อิ่มหนำสำราญกันไปทั่วหน้าเลยนะครับก็รับทรัพย์กันนะฮะตื่นมาก็จิบกาแฟพร้อมรับทรัพย์กันไปเต็มที่เต็มเหนียวกันเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับสำหรับท่านใดครับที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมครับที่กำลังมองหาแนวทางฟุตบอลอยู่ครับอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาอยู่นะครับในกลุ่มเรานะครับกลุ่ม เก้าสิบเอ็ด สปอร์ตครับครับเป็นกลุ่มนำเล่นฟุตบอลที่มีการตอบรับที่ดีมากที่สุดในตอนนี้ครับการันตีจากสมาชิกมากกว่า สองหมื่นหกพัน ท่านครับทำไมสดชื่นจริงไม่มีสมาชิกถึง สองหมื่นหกพัน ท่านอย่างแน่นอนครับเข้าก่อนสดชื่นก่อนนะครับแนวทางที่วางไว้ให้เนี่ยมีวางไว้มากกว่าในโลกออนไลน์มีวางไว้มากกว่าในโลกโซเชียลอย่างแน่นอนครับเปิดใจกันเข้ามาดูแค่นั้นเลยครับชัดเจนไม่ชัดเจนอยู่ที่ใจพี่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวนี้ครับเราไปดูกันที่ตัวเน้นหนึ่งตัวนะครับจะมีคู่ไหนนะครับไปดูกันนะฮะวันนี้อยากให้มองที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นคู่ระหว่างของเต็งบวยอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านฝั่งด้านลิเวอร์พูลรองจ่าฝูงครับวันนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของฟอร์มครับแตกต่างกันและก็คู่คี่กันอย่างกับฟ้าเหวเลยนะฮะต้องบอกคู่นี้นะฮะค่อนข้างแตกต่างกันซะน่าเหลือเชื่อเลยครับทีมน้องใหม่อย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับที่ผลงานค่อนข้างโดดเด่นครับขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดได้ค่อนข้างย่ำแย่ครับนัดล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มห่วยแล้วครับบุกไปพ่ายกับเบอร์ลี่แบบขาดลอยถึงห้าประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับภาพรวมก็ในช่วงหลังเนี่ยพร้อมที่จะกลับไปเล่นบ้านเก่าอย่างแชมเปี้ยนชิพเต็มที่แล้วนะครับสำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนครับลิเวอร์พูลผลงานในช่วงนี้ก็ถือว่าลุ้นแชมป์ได้เต็มตัวเลยครับตลอดสี่เกมหลังสุดยังไม่หลุดแพ้ใครเลยนะครับนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของฟูแลมมาได้สี่ประตูต่อสามด้วยกันนะครับต้องบอกว่าพลิกนรกสุดๆเลยนะครับดังนั้นในเกมนี้ครับผมเชื่อว่าถึงแม้ว่าจะรับบทมาเป็นผู้มาเยือนก็ตามถึงแม้ว่าต้องการที่จะพักนักเตะแกนหลักออกไปค่อนข้างเยอะก็ตามนะครับแต่ผมเชื่อว่าด้วยความที่เป็นเจอร์เก้นคล็อปครับด้วยความที่เทคนิคค่อนข้างสูงครับและคุณภาพนักเตะนะครับที่เป็นชุดสำรองเนี่ยก็ยังดูเหนือกว่าเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในทุกๆมุมครับก็เชื่อว่าเกมนี้อาจจะยังใช้สามประสานเกมรุกอยู่เหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นดาร์วินตูนเยสครับโมเมดซาร่าก็หลุยดีอาร์ตครับที่ยังใช้งานได้อยู่ในค่ำคืนนี้น่าจะบุกอัดนะครับทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับอย่างเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนครับเชื่อว่าเกมนี้ครับคนมองไปทางฝั่งของผู้มาเยือนครับที่ดูเหนือกว่าในทุกๆมุมครับรุ้นขึ้นมาเป็นจ่าฝูงอย่างแน่นอนครับมองไปที่ลิเวอร์พูลได้เลยครับสำหรับท่านใดครับที่สนใจแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าอยากเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันครับทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์หรือว่าตรงนี้ครับหรือว่าใต้คอมเมนต์ครับแล้วเรามาพบกันในครอบครัวสวัสดีครับ